โอ้โห เย้เย้เย้
ไม่เป่าถือให้ป๊า
Happy.
อะไรครับ เอาอะไรมาให้ป๊าครับ หืมร้องเพลงก่อน
เอาเค้กให้ป๊า
อ่ะร้องเพลงให้ป๊าด้วยสิ
ไม่เป่าเลยนะ
ร้องเพลงให้ป๊าด้วยสิ
เป่าเลยนะบิ๊ก
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
อ่ะ Happy birthday to you
Birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you
you. Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday
happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
แม่ไปแล้ว เสร็จแล้ว ไม่เอาแล้ว
ฮะอ่ะแล้วอวยพรป้าก่อนอวยพรขอให้ป้าอะไรครับ
ขอให้บ้านมีความสุขนะ
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไร
ฮะให้ป้าเป็นยังไงบ้างอีก
มีความสุขมากเลย
อ่าแล้วอะไรอีกอ่ะมีอวยพรอะไรป้าอีกให้ป้าเป็นยังไงอีก
ให้บ้านมีความสุขมากๆเลยนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับอ่ะเป่าช่วยกันเป่าหนึ่งสองสามโอเค
เปิดไฟได้
อ่ะเปิดไฟ ว้าว